สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์เสียงจริงในใจ วันนี้ผมอยากชวนคุณมานั่งฟังกันแบบเงียบๆ เรื่องหนึ่งที่เราอาจไม่ค่อยพูดถึงในชีวิตประจำวัน แต่มันคือสิ่งที่ทุกคนต่างกำลังเผชิญอยู่ในแบบของตัวเอง นั่นคือการเติบโต ไม่ใช่การเติบโตที่วัดได้จากหน้าที่การงาน หรือจำนวนความสำเร็จที่เรามี แต่เป็นการเติบโตภายใน ที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆ จนบางทีแม้แต่ตัวเราก็ไม่ทันสังเกต ผมเชื่อว่าในทุกช่วงชีวิต เราทุกคนต่างอยู่ในระหว่างการเปลี่ยนแปลงเสมอ บางคนอาจรู้ตัว บางคนอาจยังไม่รู้ แต่ทุกสิ่งที่เราเผชิญอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องยาก มันกำลังสอนให้เราโตขึ้นทีละนิดเสมอ เพียงแต่ว่าการเติบโตของบางคน มันไม่ได้มีเสียงดัง มันไม่จำเป็นต้องประกาศ ไม่ต้องมีโพสต์สวยๆ มายืนยันว่าฉันเปลี่ยนไปแล้ว เพราะคนที่โตขึ้นจริงๆ เขาไม่ต้องพูดให้ใครรู้เลย แต่คนรอบข้างจะรู้สึกได้ ผ่านสิ่งเล็กๆ ในการใช้ชีวิตของเขา ผมอยากชวนคุณลองนึกถึงคนคนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่า เขาโตขึ้นมากจากเดิม อาจเป็นเพื่อนเก่าที่เราไม่ได้เจอกันนาน แล้ววันหนึ่งได้กลับมานั่งคุยกันอีกครั้ง เขาไม่พูดเยอะเหมือนก่อน แต่ทุกคำที่พูดกลับมีน้ำหนักขึ้น เขาไม่รีบร้อน ไม่ด่วนตัดสินเหมือนเดิม เขาเหมือนเข้าใจชีวิตมากขึ้น โดยไม่ต้องอธิบายอะไรเลย สิ่งเหล่านี้แหละ คือพฤติกรรมเล็กๆ ของคนที่โตขึ้น มันไม่ได้เริ่มจากการเปลี่ยนโลก แต่มันเริ่มจากการเปลี่ยนใจตัวเอง พฤติกรรมข้อแรกของคนที่โตขึ้นจริง ๆ คือ เขาเริ่มเลือกความสงบมากกว่าอยากเอาชนะ ผมว่าเราทุกคนเคยมีช่วงหนึ่งในชีวิตที่อยากถูกเสมอ อยากชนะการเถียง อยากให้คนอื่นเห็นว่าเราคิดถูก โดยเฉพาะในยุคที่โซเชียลเต็มไปด้วยการแสดงความคิดเห็น การเถียงกัน การตั้งประเด็น เราถูกฝึกให้รู้สึกว่าการได้พูดเสียงดังคือการมีพลัง แต่เมื่อเราค่อยๆโตขึ้น เราจะเริ่มรู้ว่าความสงบมีค่ามากกว่าการชนะ เพราะสุดท้ายแล้ว การชนะคนอื่นมันไม่ได้ทำให้เราสงบจริง ๆ แต่มันกลับทำให้ใจเราต้องเฝ้าพิสูจน์ตัวเองอยู่เรื่อยๆ ในขณะที่ความสงบ มันคือรู้ว่า ไม่จำเป็นต้องชนะใครเลย ก็ไม่แพ้ตัวเอง ผมจำได้ว่าเคยมีช่วงหนึ่งในชีวิตที่ผมอยากพูดทุกอย่างให้คนอื่นเข้าใจ อยากแก้ความเข้าใจผิด อยากอธิบายเหตุผลของตัวเองทุกครั้งที่มีคนมองต่าง จนวันหนึ่งมีคนพูดกับผมว่า บางอย่างไม่ต้องอธิบาย เดี๋ยวเวลาอธิบายให้เอง ตอนนั้นผมไม่เข้าใจหรอก แต่พอเวลาผ่านไป ผมถึงรู้ว่ามันจริง เพราะในหลายเรื่องของชีวิต เราไม่จำเป็นต้องพูดเพื่อพิสูจน์ เมื่อใจเราอยู่กับความจริงนานพอ ทุกอย่างมันจะค่อยๆแสดงออกมาเอง และคนที่โตขึ้นจริง ๆ จะเข้าใจสิ่งนี้ดี เขาจะไม่เสียพลังไปกับการอธิบายชีวิตของตัวเองให้คนอื่นเข้าใจ แต่จะใช้พลังนั้นไปกับการใช้ชีวิตให้เข้าใจตัวเองมากกว่า พฤติกรรมข้อที่ 2 ของคนที่โตขึ้นคือ เขาเริ่มไม่รีบตอบ แต่เริ่มฟังก่อน เมื่อก่อนเราอาจเป็นคนที่รีบพูด รีบแสดงความคิดเห็น เพราะอยากมีส่วนร่วม อยากให้คนเห็นว่าเรารู้ แต่เมื่อเวลาผ่านไป เราจะเริ่มเข้าใจว่าการฟังบางครั้งมีพลังมากกว่าการพูด เพราะการฟังคือการเปิดใจ ไม่ใช่แค่เปิดหู มันคือการให้พื้นที่กับอีกคน ให้เขาได้รู้สึกว่าเขามีค่าในสิ่งที่พูดออกมา คนที่โตขึ้นจะไม่รีบตัดสินว่าใครถูกหรือผิด เพราะเขาเข้าใจว่าความจริงของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน การฟังอย่างลึกซึ้งคือการยอมรับในความแตกต่างโดยไม่ต้องรีบเปลี่ยนมัน ผมเคยอยู่ในวงสนทนาที่เต็มไปด้วยเสียงพูด เสียงอธิบาย เสียงโต้แย้ง แต่กลับไม่มีใครฟังกันจริงๆ จนวันหนึ่งผมได้เจอคนคนหนึ่งที่เขาแทบไม่พูดอะไรเลย เขาแค่นั่งฟังอย่างตั้งใจ พอเขาพูดขึ้นมาเพียงประโยคเดียว ทุกคนกลับเงียบ เพราะสิ่งที่เขาพูดนั้นลึกและแม่นยำ ตอนนั้นผมได้เรียนรู้เลยว่า บางครั้งคนที่พูดน้อยที่สุดในห้อง ไม่ใช่เพราะเขาไม่รู้ แต่เพราะเขาฟังมากที่สุดต่างหาก และการฟังนี้แหละ คือสัญญาณที่ชัดมากของการเติบโตภายใน พฤติกรรมข้อที่ 3 ของคนที่โตขึ้นคือ เขาเริ่มให้อภัยได้ง่ายขึ้น โดยไม่ต้องให้เหตุผลกับใคร ตอนเรายังเด็กเราให้อภัยยากเพราะเรายังอยากให้ความยุติธรรมอยู่ข้างเรา เรารู้สึกว่าการให้อภัยคือการยอมแพ้ หรือการยอมให้คนที่ทำผิดได้ไปต่ออย่างสบายใจ แต่เมื่อเราเริ่มโต เราจะรู้ว่าการให้ความอภัยไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นเลย มันเกี่ยวกับใจเราเองล้วนๆ การให้อภัยไม่ได้แปลว่าลืมสิ่งที่เกิดขึ้น แต่มันคือการไม่ให้สิ่งนั้นมาทำร้ายเราได้อีกต่อไป คนที่โตขึ้นจะเข้าใจว่า เราไม่ต้องรอให้คนขอโทษก่อนถึงจะให้อภัยได้ เพราะบางทีการให้อภัยคือการปล่อยตัวเองจากอดีตที่ไม่จำเป็นต้องถือไว้อีกต่อไป ผมเคยมีเพื่อนคนหนึ่งที่ถูกเพื่อนสนิทหักหลัง เขาเจ็บมาก ใช้เวลานานกว่าจะกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ แต่วันหนึ่งเขาพูดกับผมว่า ฉันไม่โกรธเขาแล้ว ไม่ใช่เพราะเขาทำถูก แต่เพราะฉันไม่อยากเหนื่อยกับการเกลียดอีกต่อไป ประโยคนี้เรียบง่ายแต่มีพลังมาก เพราะมันคือคำพูดของคนที่โตจากข้างในจริง ๆ คนที่เข้าใจว่า ความโกรธไม่ใช่พลัง แต่มันคือพันธนาการ และการให้อภัยคือการตัดโซ่ที่มองไม่เห็นออกจากใจของเรา 3 พฤติกรรมนี้ การเลือกสงบมากกว่าชนะ การฟังก่อนพูด และการให้อภัยโดยไม่ต้องรอคำขอโทษ มันคือร่องรอยของการเติบโตที่เงียบ ที่คนภายนอกอาจมองไม่เห็น แต่มันกำลังเปลี่ยนเราทีละน้อยจากข้างใน และทุกครั้งที่เราเลือกทำสิ่งเหล่านี้ เรากำลังเดินห่างออกจากความต้องการให้โลกรับรู้ แล้วเข้าใกล้ความสงบที่แท้จริงในตัวเองมากขึ้น
อีกหนึ่งพฤติกรรมของคนที่โตขึ้นจริงๆ แล้วเรามักจะเห็นชัดโดยที่เขาไม่ต้องพูดเลยคือ เขาเริ่มเลือกจะเงียบในเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องพูด มันไม่ใช่ความเงียบเพราะกลัว หรือเพราะไม่กล้าแสดงออก แต่เป็นความเงียบที่เกิดจากการเข้าใจ คนที่ผ่านอะไรมาเยอะ พอจะรู้ว่าไม่ใช่ทุกเรื่องที่ควรตอบ ไม่ใช่ทุกคำพูดที่ต้องโต้กลับ และไม่ใช่ทุกความเข้าใจผิดที่ต้องรีบอธิบาย เพราะเขาเรียนรู้แล้วว่า ความสงบของใจสำคัญกว่าการพยายามทำให้ทุกคนเข้าใจเรา ความเงียบของคนที่โตขึ้นนั้น ไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่มันคือความอิ่ม มันคือช่วงเวลาที่เขาเลือกจะไม่ใช้พลังไปในสิ่งที่ไม่จำเป็น เขาเริ่มเข้าใจว่า เราควบคุมได้แค่การตอบสนองของเรา แต่ไม่อาจควบคุมการรับรู้ของใครได้เลย คนที่เข้าใจชีวิตจริง ๆ จะค่อยๆ ถอยออกจากการพยายามเปลี่ยนโลก แล้วกลับมาโฟกัสที่ความนิ่งภายในตัวเองแทน ผมจำได้ว่าครั้งหนึ่ง เคยมีคนตำหนิผมแรงมากในโซเชียล ทั้งที่เขาไม่เข้าใจสิ่งที่ผมทำเลย เมื่อก่อนผมคงจะรีบอธิบาย หรืออาจจะตอบโต้ไปทันที แต่วันนั้นผมเลือกเงียบ ไม่ใช่เพราะยอมแพ้ แต่เพราะผมรู้ว่าคนที่ยังไม่พร้อมจะฟัง ต่อให้เราพูดยังไง เขาก็ไม่เข้าใจอยู่ดี และเวลาที่ผ่านไปไม่นาน คนอื่นก็เริ่มเข้าใจเองโดยที่ผมไม่ต้องพูดอะไรเลย นั่นคือวันที่ผมได้เรียนรู้ว่า ความเงียบบางครั้ง มันพูดได้ดังกว่าคำอธิบายใด ๆ คนที่โตขึ้นจริง ๆ มักจะเงียบลง เพราะเขาไม่ต้องการพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็นอีก เขารู้ว่าความเข้าใจที่แท้จริง มันไม่ได้เกิดจากการพูดมาก แต่มันเกิดจากการใช้ชีวิตให้เห็น และเมื่อเราเริ่มใช้ชีวิตด้วยความเข้าใจมากกว่าการอธิบาย เราจะพบว่าหัวใจเรามีที่ว่างมากขึ้น มีพลังเหลือพอสำหรับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ในชีวิต พฤติกรรมเล็กๆ อีกข้อที่ผมสังเกตเห็นในคนที่โตขึ้นคือ เขาเริ่มรู้จักเลือกต่อสู้ เฉพาะสิ่งที่จำเป็น เมื่อก่อนเรามักจะรู้สึกว่าต้องต่อสู้กับทุกอย่าง ต้องเอาชนะ ต้องผลัก ต้องพิสูจน์ ต้องตอบ ต้องสู้เพื่อให้ได้ในสิ่งที่อยากได้ แต่เมื่อเวลาผ่านไป เราจะค่อยๆรู้ว่า บางสงครามไม่จำเป็นต้องเข้าร่วม คนที่โตขึ้นจะไม่เสียพลังกับสิ่งเล็กๆ ที่ไม่คุ้มค่าจะต่อสู้ เขาไม่เสียเวลาเถียงกับความเข้าใจผิดเล็กๆ ไม่ยื้อในความสัมพันธ์ที่ไม่อยากอยู่ ไม่ฝืนในสิ่งที่ไม่ใช่ของเขา เขาเลือกจะเดินออกมาอย่างเงียบๆ ด้วยหัวใจที่ยังอ่อนโยน เพราะเขาเข้าใจว่า ในชีวิตนี้เราไม่จำเป็นต้องชนะทุกอย่าง บางครั้งการยอมแพ้ในสิ่งที่ไม่ใช่ ก็ถือเป็นการชนะในแบบที่สงบที่สุด การรู้ว่าควรสู้กับอะไร และควรถอยจากอะไร คือหนึ่งในสัญญาณที่ชัดที่สุดของความเติบโต คนที่โตขึ้นจึงไม่วัดความสำเร็จจากสิ่งที่ได้ แต่จากสิ่งที่เลือกจะไม่เอา เพราะเขารู้แล้วว่า ไม่ใช่ทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิตเราจะมีค่าเท่ากัน ผมเคยเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยทำงานในองค์กรใหญ่ เธอมีความสามารถสูงมาก ทุกคนต่างพูดว่าเธอคือดาวรุ่ง แต่วันหนึ่งเธอตัดสินใจลาออก ทั้งที่ยังไปได้ไกล ผมถามว่าทำไมถึงตัดสินใจแบบนั้น ทั้งที่กำลังประสบความสำเร็จ เธอยิ้มแล้วพูดว่า เพราะฉันรู้ว่าฉันกำลังชนะในสนามที่ไม่ใช่ของฉัน คำตอบนั้นทำให้ผมเงียบไปนานมาก เพราะมันสะท้อนถึงการเติบโตแบบลึกที่สุด ไม่ใช่เพราะเธอรู้ว่าจะไปต่อยังไง แต่เพราะเธอรู้ว่าตรงไหนควรหยุด และตรงไหนควรไปต่อ การรู้ว่าเมื่อไหร่ควรสู้ และเมื่อไหร่ควรนิ่ง คือบทเรียนที่ยากที่สุดของชีวิต เพราะมันต้องผ่านทั้งความเจ็บ ความผิดหวัง และการยอมรับ แต่เมื่อเราผ่านมันได้ เราจะเข้าใจเลยว่า ความสงบไม่ได้เกิดจากการหลีกเลี่ยงปัญหา แต่มันเกิดจากการเลือกว่า อะไรคือสิ่งที่ควรใส่ใจ และอะไรคือสิ่งที่ควรปล่อยผ่านไปอย่างไม่ต้องอธิบาย และพฤติกรรมสุดท้าย ที่ผมอยากพูดถึงใน part นี้ คือเขาเริ่มเข้าใจว่าความสุขที่แท้จริงมันเรียบง่ายกว่าที่เคยคิด คนที่โตขึ้นจะไม่วิ่งไล่หาความสุขในรูปแบบเดิมๆอีกต่อไปแล้ว เขาเริ่มรู้ว่าความสุขไม่จำเป็นต้องมาพร้อมรางวัลใหญ่ หรือคำชื่นชมจากใคร มันอาจมาในรูปของช่วงเวลาสงบสงบตอนเช้าที่ได้ดื่มกาแฟเงียบๆ มาจากเสียงหัวเราะของคนในครอบครัว มาจากการได้ทำงานที่รักโดยไม่ต้องแข่งขัน หรือแค่ได้อยู่กับตัวเอง โดยไม่รู้สึกโดดเดี่ยว คนที่โตขึ้นจริง ๆ จะเริ่มเข้าใจว่าความสุขไม่ต้องใหญ่ แค่ซื่อสัตย์กับหัวใจก็เพียงพอแล้ว เพราะเมื่อเราเริ่มรักชีวิตในแบบที่มันเป็น เราจะไม่ต้องเหนื่อยวิ่งตามชีวิตในแบบที่คนอื่นบอกว่าควรเป็นอีกต่อไป และทั้งหมดนี้ การเงียบในสิ่งไม่จำเป็นต้องพูด การเลือกต่อสู้เฉพาะสิ่งที่จำเป็น และการกลับมามองหาความสุขเรียบง่ายในทุกวัน คือพฤติกรรมของคนที่กำลังเติบโตจากข้างในจริง ๆ เขาไม่จำเป็นต้องพูดว่าฉันเปลี่ยนไป เพราะแค่เขาอยู่ ก็รู้แล้วว่าเขาไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป
คุณเคยสังเกตไหมครับว่าคนที่โตขึ้นจริง ๆ เขาไม่ค่อยพูดถึงความเปลี่ยนแปลงของตัวเอง เขาไม่พูดว่าฉันโตขึ้นแล้ว หรือฉันเข้าใจชีวิตมากกว่าเดิม แต่เรากลับรู้สึกได้จากพลังที่เขาแผ่ออกมาโดยไม่ต้องอธิบายเลย มันไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากการอ่านหนังสือ หรือการฟังใครมาสอน แต่มันเกิดจากการผ่านชีวิตมาอย่างเข้าใจ และเรียนรู้จะอยู่กับมันอย่างอ่อนโยนมากขึ้น ใน part นี้ผมอยากพูดถึงพฤติกรรมที่ 5 พฤติกรรมที่อาจดูเล็กที่สุด แต่ลึกที่สุดของคนที่โตขึ้นจริง ๆ นั่นคือ เขาเริ่มเลือกความจริงมากกว่าภาพลักษณ์ เราทุกคนเคยมีช่วงหนึ่งในชีวิตที่พยายามจะดูดี เราอยากให้คนเห็นว่าเรามีความสุข อยากให้คนคิดว่าเราประสบความสำเร็จ อยากให้คนรู้ว่าเรากำลังไปได้ดี จนบางทีเราเผลอสร้างภาพของตัวเองขึ้นมา เพื่อให้โลกยอมรับ ภาพที่อาจดูแข็งแรง แต่ข้างในกลับเหนื่อย ภาพที่ดูมั่นใจ แต่จริงๆ แล้วสับสน ภาพที่ดูสดใส แต่ข้างในกำลังร้องไห้เบาๆ เมื่อเรายังไม่เข้าใจตัวเอง เรามักพยายามจะเป็นในสิ่งที่คนอื่นอยากเห็น แต่เมื่อเราโตขึ้นจริง ๆ เราจะเริ่มรู้ว่าไม่ต้องแล้ว เราไม่จำเป็นต้องดูดีในสายตาใคร เพราะเรารู้แล้วว่าคุณค่าของเรามันไม่ได้อยู่ที่คนอื่นมองเห็น แต่มันอยู่ที่เรามองตัวเองอย่างไง คนที่โตขึ้นจริง ๆ จะเริ่มกล้ายอมรับความจริงของตัวเอง เขากล้าที่จะบอกว่า วันนี้ฉันยังไม่โอเค กล้าที่จะยอมรับว่าฉันยังไม่พร้อม กล้าที่จะพูดว่าฉันผิด โดยไม่รู้สึกอาย และกล้าที่จะอยู่กับความธรรมดาโดยไม่ต้องพยายามเป็นใครที่มากกว่านั้น ผมเคยคุยกับชายคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมาก มีชื่อเสียง มีเงิน มีทุกอย่างที่ใครๆก็มองว่า perfect แต่วันหนึ่งเขากลับพูดกับผมว่า ช่วงนี้ผมรู้สึกไม่มีค่าเลย ทั้งที่ผมมีทุกอย่าง ผมถามกลับไปว่า แล้วอะไรที่ทำให้พี่รู้สึกแบบนั้น เขาตอบว่า เพราะทุกอย่างที่ผมทำมันไม่ใช่สิ่งที่ผมอยากทำ มันคือสิ่งที่โลกคาดหวังให้ผมทำ นั่นเป็นคำพูดที่ตรงและเศร้ามาก แต่ก็เต็มไปด้วยความจริง เพราะในที่สุดเขาเข้าใจแล้วว่า ภาพลักษณ์ที่โลกเห็น มันไม่เคยเติมเต็มใจเราได้เลย การเติบโตจริง ๆ ไม่ได้เกิดขึ้นตอนเราประสบความสำเร็จ แต่เกิดขึ้นตอนที่เรากล้ายอมรับความจริง แม้มันจะไม่สวยงาม เพราะความจริงไม่ได้มีไว้เพื่อทำให้เราดูดี แต่มันมีไว้เพื่อให้เรากลับมาเป็นมนุษย์ที่แท้จริงอีกครั้ง คนที่โตขึ้นจะไม่ปิดบังความอ่อนแอของตัวเอง เพราะเขารู้ว่าความอ่อนแอไม่ใช่จุดอ่อน แต่มันคือจุดที่ทำให้เราเข้าใจมนุษย์ได้มากขึ้น คนที่โตขึ้นจึงเริ่มมีพลังที่นิ่ง พลังของการไม่ต้องแข่งขันกับใคร ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องเปรียบเทียบ เขายังมีเป้าหมาย แต่เป้าหมายนั้นไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยการอยากพิสูจน์ แต่มันขับเคลื่อนด้วยความเข้าใจ เขาไม่ทำเพราะอยากชนะ แต่ทำเพราะอยากซื่อสัตย์กับสิ่งที่รัก เขาไม่แคร์ว่าคนจะเห็นไหม เพราะเขารู้ว่าความสุขที่แท้จริงมันอยู่ตรงที่ได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองเลือก ผมเคยถามตัวเองว่าอะไรคือสัญญาณที่บอกว่าเรากำลังโตขึ้นจริง ๆ แล้ววันหนึ่งผมได้คำตอบจากเหตุการณ์เล็กๆ ผมไปกินข้าวร้านเดิมที่เคยไปสมัยวัยรุ่น ตอนนั้นผมจำได้ว่าผมเคยนั่งฟังเพื่อนบ่นเรื่องชีวิต และผมก็พยายามให้คำแนะนำมากมาย แต่วันนี้ผมนั่งโต๊ะเดียวกัน ฟังคนหนึ่งเล่าเรื่องคล้ายกันอีก แต่ผมไม่ได้พูดอะไรเลย ผมแค่ฟัง แล้วตอนเดินออกจากร้าน ผมรู้สึกว่า นี่แหละ โตขึ้นแล้ว เพราะผมไม่รู้สึกว่าต้องแก้ทุกอย่างให้ใครอีกต่อไป ผมรู้ว่าบางเรื่องเขาไม่ได้ต้องการคำตอบ เขาแค่ต้องการคนฟัง และบางครั้งความเงียบของเรานั่นแหละ คือของขวัญที่ดีที่สุดที่เรามอบให้เขาได้ การเติบโตจริง ๆ มันไม่เคยวัดจากอายุหรือวุฒิภาวะทางสังคม แต่มันวัดจากความอ่อนโยนที่เพิ่มขึ้นต่อโลกและต่อตัวเอง เราจะเริ่มพูดน้อยลง เพราะเข้าใจมากขึ้น เริ่มยิ้มให้กับสิ่งที่เมื่อก่อนเราเคยโกรธ เริ่มปล่อยวางในเรื่องที่เมื่อก่อนเราเคยยึดแน่น และเริ่มรักตัวเองในแบบที่ไม่ต้องสมบูรณ์แบบอีกต่อไป ผมอยากให้คุณลองมองย้อนกลับไปดูตัวเองในตอนนี้ บางทีคุณอาจจะยังไม่รู้เลยว่าคุณโตขึ้นมากแค่ไหนแล้ว เพราะการเติบโตจริงมันไม่ส่งเสียง แต่มันแสดงออกผ่านการที่เราสงบขึ้น ใจเย็นขึ้น เห็นคนอื่นด้วยสายตาที่เข้าใจมากขึ้น และบางทีการที่คุณยังไม่พูดอะไรเลยในวันนี้ มันอาจเป็นสัญญาณที่ชัดที่สุดแล้วก็ได้ ว่าคุณกำลังโตขึ้นอย่างแท้จริง
ผมอยากบอกคุณอย่างหนึ่งครับ การเติบโตไม่ได้มีจุดหมายปลายทาง มันไม่มีวันที่เราจะพูดได้เต็มปากว่า ตอนนี้ฉันโตเต็มที่แล้ว เพราะทุกวันของชีวิต ล้วนมีบางสิ่งที่กำลังสอนเราอยู่เงียบๆ เพียงแค่เรายังไม่ทันได้มองเห็นเท่านั้น การเติบโตไม่ใช่เรื่องของเวลา แต่มันคือความเข้าใจที่เกิดขึ้นในใจเราทีละน้อย จากเรื่องธรรมดาที่ผ่านเข้ามาในแต่ละวัน บางคนโตขึ้นจากประสบความสำเร็จ บางคนโตขึ้นจากการผิดพลาด บางคนโตขึ้นจากการสูญเสีย และบางคนโตขึ้นจากความเงียบ ที่เรียนรู้จะอยู่กับตัวเองอย่างสงบ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในจุดไหนของชีวิตตอนนี้ อย่ามองว่ามันช้าเกินไปหรือเล็กเกินไป เพราะทุกการเรียนรู้ ทุกการยอมรับ และทุกการปล่อยวาง คือก้าวของการเติบโตทั้งนั้น ผมเชื่อว่าคนที่โตขึ้นจริง ๆ เขาไม่มองการเติบโตเป็นการแข่งขัน เขาไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใคร เพราะเข้าใจแล้วว่าทุกคนมีเวลาและเส้นทางของตัวเอง เขาอาจจะยังไม่ถึงไหนในสายตาคนอื่น แต่ในใจเขา เขารู้ว่าเขาเดินมาไกลจากเมื่อก่อนมาก และนั่นแหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เราอาจเคยคิดว่าการโตขึ้นคือการเข้มแข็ง แต่เมื่อเราโตขึ้นจริง ๆ เราจะรู้ว่าการโตขึ้นที่แท้จริง คือการยอมรับ ยอมรับว่ามีบางสิ่งที่เราเปลี่ยนไม่ได้ ยอมรับว่าบางคนจะจากไปโดยไม่มีคำอธิบาย ยอมรับว่าความผิดหวังคือส่วนหนึ่งของการมีชีวิต และยอมรับว่าความสุขไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ คนที่ยอมรับได้ คือคนที่ไม่ต้องหนีจากชีวิตอีกต่อไป เมื่อเราผ่านอะไรมาเยอะ เราจะเริ่มเห็นความหมายของคำว่าพอ พอใจกับสิ่งที่มี พอใจกับสิ่งที่เป็น พอใจกับจังหวะของตัวเอง และเมื่อใจเริ่มพอ ชีวิตก็จะเริ่มพอดี ไม่ต้องพยายามเติมเต็มด้วยสิ่งภายนอกอีกต่อไป เพราะความสุขมันเริ่มเติบโตจากข้างใน ผมจำได้ว่าเคยคุยกับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอเป็นคนที่ผ่านเรื่องราวหนักมาก ทั้งการสูญเสีย การเริ่มต้นใหม่ และความผิดหวังซ้ำๆ ผมถามเธอว่าอะไรทำให้เธอยังยิ้มได้อยู่ทุกวัน เธอยิ้มแล้วตอบว่า เพราะฉันไม่คาดหวังว่าทุกวันจะต้องดี แต่ฉันรู้ว่าทุกวันมีดีบางอย่างเสมอ คำตอบนั้นทำให้ผมเงียบไปนาน เพราะมันคือเสียงของคนที่โตแล้วจริงๆ คนที่ไม่ต้องการชีวิตที่สมบูรณ์แบบอีกต่อไป แต่อยากมีหัวใจที่สงบในทุกแบบของชีวิต และเมื่อคุณมาถึงจุดที่สามารถยิ้มให้กับสิ่งที่เคยทำให้ร้องไห้ได้ ขอบคุณสิ่งที่เคยทำให้เจ็บได้ หรือมองอดีตด้วยความเข้าใจแทนความเสียใจ นั่นแหละครับ คือสัญญาณของการเติบโตที่แท้จริง คนที่โตขึ้นจะเริ่มเห็นว่า ทุกสิ่งที่เคยทำร้ายเรา ไม่ได้มีไว้ให้เราเกลียด แต่มันมีไว้ให้สอน ความผิดหวังไม่ได้มีไว้ให้เราท้อ แต่มันมีไว้ให้เราหยุดและเรียนรู้ การจากลาไม่ได้มีไว้ให้ทำให้เราเศร้า แต่มันมีไว้ให้ทำให้เรารักให้ลึกขึ้นในเวลาที่เรายังมี ผมอยากให้คุณลองสังเกตพฤติกรรมเล็กๆของตัวเองในตอนนี้ บางทีคุณอาจจะไม่รู้ว่าคุณโตขึ้นมากแค่ไหนแล้ว แต่อาจเห็นได้จากการที่คุณไม่โกรธง่ายเหมือนเมื่อก่อน หรือคุณเริ่มเงียบในสถานการณ์ที่เมื่อก่อนจะระเบิด หรือคุณเริ่มให้พยาตัวเองได้ โดยไม่ต้องมีเหตุผลใดมาสนับสนุน สิ่งเหล่านี้ไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องให้ใครเห็น แต่หัวใจคุณรู้ดีว่าคุณกำลังเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น และที่สำคัญที่สุด คนที่โตขึ้นจริง ๆ จะไม่เครียดกับการต้องโตให้ทันใคร เพราะเขารู้ว่าการเติบโตไม่ใช่การแข่งขัน แต่คือการกลับมาเข้าใจตัวเองให้มากขึ้นในแต่ละวัน เขาจะไม่เร่ง เขาจะไม่หนี เขาแค่เดินต่อไปอย่างสงบ เพราะเข้าใจแล้วว่าทุกช่วงของชีวิตมีค่าพออยู่ในตัวมันเอง บางครั้งการเติบโตมันไม่ได้เกิดจากการเพิ่มอะไรเข้ามา แต่มันเกิดจากการลดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป ลดความคาดหวังที่สูงเกินจริง ลดการต้องได้รับการยอมรับจากคนอื่น ลดการเปรียบเทียบ และลดเสียงในหัวที่ชอบบอกว่ายังไม่ดีพอ เมื่อเสียงเหล่านี้เบาลง คุณจะได้ยินเสียงอีกเสียงหนึ่งชัดขึ้น เสียงของหัวใจตัวเอง และเสียงนั้นจะบอกคุณเบาๆว่า ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องพิสูจน์ แค่เติบโตในแบบของเรา ก็พอแล้ว สุดท้ายนี้ผมอยากฝากคำถามหนึ่งให้คุณเก็บไปคิด ในช่วงเวลานี้ของชีวิต มีพฤติกรรมเล็กๆ อะไรบ้างไหม ที่คุณเริ่มทำโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่ถ้ามองดีๆ มันสะท้อนให้เห็นว่า คุณโตขึ้นมากกว่าเดิมแล้ว ลองยิ้มให้ตัวเองกับความเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ เหล่านั้นเถอะครับ เพราะบางครั้งการเติบโตที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ได้เกิดขึ้นในวันที่เราทำสิ่งใหม่ แต่เกิดขึ้นในวันที่เราเข้าใจสิ่งเดิมได้ลึกกว่าเดิมต่างหาก และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ